สวัสดีครับทุกคนครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า BloodStrike เนี่ยจะมีอะไรเข้ามาใหม่ แล้วก็มีอะไรบ้างที่เข้ามาแล้วนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดู Strike Pass ที่กำลังจะเข้ามานะครับ ก็จะมีในส่วนของ skin QBZ95 ก็สวยนะทุกคนก็ไม่พลาดเหมือนเดิม skin ตัวละครเรนด้วยก็ skin ตัวละครเรนอันนี้เนี่ยดูดีอยู่นะ แล้วก็มี skin ปืนกาลิวแล้วก็ M1887 ที่เป็น skin Hellhound แล้วก็มีท่าสังหารที่เป็นนักมายากล ซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็ยังไม่รู้นะว่ามันจะเป็นแบบไหน แล้วก็มี Fidget Spinner ที่เข้ามาด้วยที่มันคล้ายไอ้เจ้าแมวแหละ ที่เป็นเจ้าแมวที่มันร้องอูอีอาแล้วก็ยังได้ 520 ทองอยู่นะฮะ โอเค ในส่วนถัดไปฮะจะเป็นปืนลูกซอง M1887 หรือลูกซองควงนั่นเอง ที่ตัวเกมเนี่ยเซตมาให้พวกเราได้เล่นกันในโหมด Trinity of Deadfire นะ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยจะมีให้เล่นแค่ปืน K98 M1887 แล้วก็ Magnum นะครับ และเจ้าปืน M1887 เนี่ยจะมี 2 แบบนะทุกคนในโหมด Trinity of Deadfire นะ คือแบบระยะไกลแล้วก็แบบที่มันเพิ่มความเร็ว Movement ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยจะชอบเป็นแบบเพิ่มความเร็ว Movement มากกว่านะ แล้วก็มันจะมีกิจกรรมที่ให้เล่นในโหมด Trinity of Deadfire ด้วย เพื่อรับ skin ตัวละครที่แค่เพิ่มหมวกคาวบอยมานะ 33 วันแค่นั้นเลยก็ไป ร่วมกิจกรรมกันนะทุกคน ในส่วนต่อไปนะฮะจะเป็นตัวละครใหม่ที่ชื่อว่าลูเซียน คือเจ้าตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยผมได้ไปลองเล่นมาแล้ว skill ของลูเซียนเนี่ยโกงมากนะทุกคนโกงเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดู primary skill ของลูเซียนนะก็จะช่วย buff เพื่อนในทีมแบบโคตรโกง เมื่อไหร่ที่ลูเซียนวางเสาโทเทมนะในขณะที่เสาโทเทมยังเปิดใช้งานอยู่การ KO หรือการยิงคนอื่นล้มเนี่ยหรือการฆ่าของลูเซียนเนี่ยจะฟื้นฟูเลือดและเกราะให้เพื่อนร่วมทีมด้วยนะและถ้าหากเพื่อนร่วมทีมที่ถูกยิงล้มก่อนเสาโทเทมจะถูกทำลายเนี่ยเพื่อนร่วมทีมที่โดนยิงล้มจะถูก warp กลับไปที่เสาโทเทมภายใน 3 นาที
แล้ววาร์ปอีกเลย
เฮ้ย warp เรียบร้อย
<chuckles> ว่าแล้ว
ดีเหมือนกันนะ และถ้าหาก primary skill ที่มี level 3 เนี่ย มันจะเพิ่มเจาะเกราะและเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้เพื่อนร่วมทีมอีกด้วย โอ้โหแม่งจะโกงอะไรขนาดนั้นวะ ซึ่งมันจะเพิ่มเจาะเกราะเป็น 25% นะทุกคน แล้วเพิ่มความเร็วเนี่ยที่ 15% ส่วน secondary skill เนี่ยคือการปล่อยคลื่น ultrasonic 2 ครั้ง ภายในเวลา 5 วินาที เพื่อสแกนภายในระยะ 50 เมตร และศัตรูตัวไหนที่ถูกคลื่นอัลตราโซนิกเนี่ยก็จะถูกตรวจพบตำแหน่งด้วยนั่นเองฮะ และมันก็จะมีโหมด EVO แบบ 44 มาด้วย ซึ่งทุกคนเนี่ยก็น่าจะเดากันได้ไม่ยากนะว่าเป็นยังไง เพราะน่าจะเคยเล่นโหมด EVO กันมาแล้วนะ โอเคในส่วนต่อไปฮะก็จะมีฟีเจอร์ใหม่นั่นก็คือไฮไลท์ที่สามารถย้อนดูเวลาจบแมตช์และสามารถแชร์ให้คนอื่นดูได้ด้วย
เอาพี่แล้วมันต่างจากอันเก่ายังไงอะ
คือแบบเก่าอ่ะมันจะดูได้แค่ไฮไลท์ที่เราเพิ่งเล่นจบไงใช่ไหมแต่แบบใหม่คือสามารถดูไฮไลท์ได้ 5 แมตช์ที่เป็นแมตช์ล่าสุดนะและมันยังสามารถบันทึกเป็นรายการโปรดได้อีกด้วย แต่ว่าไฮไลท์ทั้งหมดเนี่ยจะถูกลบหลังเกมอัปเดตเวอร์ชันใหม่นะทุกคน แล้วก็จะมีโหมด Hot Zone Showdown นะที่มันปรับมาใหม่ด้วย หลักๆที่ปรับเนี่ยก็จะมี1เลยคือ หากเราตายเนี่ยแล้วยังมีเพื่อนร่วมทีมที่ยังยึดโซนอยู่ ก็จะลดเวลาคืนชีพให้สั้นลงด้วยนะ และการฆ่าศัตรูที่มีคะแนนสูงสุดทีมเราก็จะได้คะแนนเพิ่มอีกด้วย
เอ้าพี่แล้วจะรู้ได้ไงว่าทีมไหนคะแนนสูงสุด
ก็สังเกตตัวที่มีธงดำๆได้เลย เพราะพวกตัวที่มีธงดำเนี่ยคือตัวที่มีคะแนนเยอะที่สุด โอเคฮะ ในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีการอัปเดตแบบไวๆกระชับกระชับประมาณนี้เลย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย เจอกัน
I don't wanna love you when I'm faded. Faded. You're the picture perfect, you're my mind painted. And I don't wanna lose what we've got tonight. Baby, 'cause you